มาขอบ่นอีกคลิปหนึ่ง <coughs> ตั้งแต่ต้นปีที่ตั้งใจไว้ใช่ป่าวว่า ไม่ใช่ตั้งแต่ต้นปีอะตั้งแต่ปีที่แล้วดีกว่า ตั้งแต่ที่เราไป ไหนนะ ไปเชียงใหม่กัน กับนัดกับออมกับอาร์ตอะ คือก็เห็นอาร์ตอะมันจดไอ้บัญชีอะบันทึกว่าวันหนึ่งมันใช้อะไรบ้างมันไปไหนกินอะไรไปเที่ยวไปอยู่กับเรากองกลางเท่าไหร่ของใช้ของมันเท่าไหร่ใช่ป่ะ ตั้งใจว่า จะจดให้ได้เหมือนมันบ้าง จะได้แบบดีอะไรเงี้ย แล้วสรุป ก็เลื่อนเลื่อนเลื่อนมาเป็นโอเคเอาปีใหม่กันแล้วกัน จะได้แบบเริ่มต้นอะไรใหม่ๆด้วย ตอนเนี้ยตั้งแต่ปีใหม่มาจนถึงวันนี้ผ่านมากี่วัน 12 วันแล้วอะ ยังไม่ได้จดอะไรเป็นชิ้นเป็นอันเลย แล้วก็รู้สึกว่าเฮ้ย ทำไมเราเป็นคนแบบ ไม่มีระเบียบวินัยวะ <laughs> ตกลงจะทำอะไรได้ไหมเนี่ย แล้ว คนอื่นอะเจ๊หนูนัดอะไรเงี้ย เห็นที่เคยคุยกันว่าจะจัดระเบียบสังคมอะไรอย่างงี้ใช่ป่ะ ทำได้บ้างไหมอะ